มาเด้อจ้ามาม่าผัดขี้เมาทะเลจ้า พี่น้องจ้า มาเป็นกระทะเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทสิพามากินมาม่าทะเลผัดขี้เมาจ้ามาแซ่บๆกันจ้า
มาลุยกันเลยครับผม
ลุยกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นเมนูประหยัดประหยัดนะครับ ประหยัดบ่
ประหยัดบ่ใส่ฮอดกุ้งฮอดปลาหมึก
เห็นว่าเป็นมาม่าเนาะไหนซิมซี
ชิมก่อน
อืม ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์
เคยใส่มือแล้วมาใส่ช้อนเป็นแปลกเออตะเกียบเป็นแปลกๆเนาะ
ตะเกียบ อืม
คือเธอถนัดอยู่แล้วบ่
แมนแล้ว อื
อืม
ม อืม พี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำได้เลยครับผมเฮ็ดง่ายอยู่
อร่อยแซ่บเหมือนเดิมจ้า เบิ่งคำปม
ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หอยครับนี่
เป็นหยังคือต้องตั้งชื่อว่าขี้เมา
เป็นหยังมาม่าขี้เมาหรือเปล่า
แม่น
มันมีผู้ชายคนหนึ่ง
เว้อ
ไปกินเหล้า
เจ้าแท้เลย
ไปกินเหล้ามาเมาเมาเลยกลับบ้านมาเลยบอกเมียว่าเฮ้ยเฮ็ดกับข้าวให้กินนะ
เจ้
อืมเมียก็เลยผัดมาม่าผัดแล้วเมียก็เลยเอาไปเสิร์ฟ
อืม
เอานี่บักกี่เมากิน มันก็เลยกลายเป็นมาม่าขี้เมา
ให้หัววะเนี่ย
บ่ได้อันนี้อีหลี
เดี๋ยวเจ้าฟังประวัติมาแล้วเจ้
แม่นข่อยได้ยินผ่านๆจากไปบ่รู้
เจ้าคิดเองหรือว่าไปฟัง
ข่อยคิดว่าเป็นความน่าจะเป็น
จ้ะ
กับอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเมนูกับแกล้มของคนกินเหล้าอย่างจั่งซี้
อืม แม่นติ
อืม
กินเหล้าแล้วก็กินมาม่าจั่งซี้บ่
แม่นเขาเรียกว่ามาม่าขี้เมา
อืมมันคือเจ้าแท้
ข่อยขี้เมาเลย
แนทกินเหล้าบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
กินได้เหรอ
แพ้จ้ะ
อยากอยู่ตอนแดง
แดงกินได้อยู่จ้ะแต่ว่าหั้นแดงเบิดโตเบิดหน้าเบิดโตเบิดแขน พี่น้องมีผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้ะ
ต้องมีแหละ ไอ้แดงว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเมาง่ายแก้วเดียวสองแก้วกับเมาล่ะ
บ่แม่นเธอบ่ค่อยกิน
แต่ตอนเรียนเนี่ยกินดูกินตั้งแต่ก่อนเมาไงคือเก่า
อืม
ผักแกมของเฮาก็สิมี
กุ้ง
กระเจี๊ยบนะครับ
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเป็นเหตุค่ะจ้าพี่น้องคะคลิปแรก
ทำไม
บอกบ่ถูก เว้าชื่อผักบ่ถูกจักเที่ยจ้าพี่น้องจ้า
มันต้องเรียนรู้กันไป แบบมีพี่น้องที่ค่อยบอกสื่อผักให้เฮาอยู่
<coughs> อยากใส่มือว่ะ
เอาไหม
บ่คัก พันเส้นจ้า
นี่แกะหอยแมงภู่แทนนะครับ โอ้จุด
ไหน เนาะ เขาก็พันก่อนบ่เธอ
เหรอ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาแล้ว หมึก แมงภู่ ตบด้วยพริก
นั่น
ไปครับ ดีดีดี พริกอีกรอบ
ข้าวโพดอ่อนจ้ะ ลืมสอนเนาะ
หึ
ลืมสอน
เอาไม่หรอ
สอนกิน
หรอ อันนี้ก็แซ่บนะครับเนี่ย
ไปยังก่อน
พริกไทย พริกไทยอย่างบู๊แบบนี้ <laughs> รู้จักได้ว่าพริกไทย
เขาก็เอิ่นแต่ว่าพริกไทยอะเนาะ
มี พริกไทยดำพริกไทยเม็ด
พริกไทย
พริกไทยอ่อน
พริกไทยสดค่ะ
อาจจะแม่น
กระเจี๊ยบ หวานบ่
อืม
มาม่าจะคอป่ะ
สี่
สามหรือสี่
สี่สี่
เดี๋ยว
สามดอกนะสิบ่อิ่ม ถ้าจะบอกว่าจะหิวข้าว ข้าวเช้าไม่ได้กินนะครับ
เห็นช่องอื่นนะจ๊ะพี่น้องค่ะ แฮงกินแฮงจอย กินกับจอยลงเรื่อยๆมันว่านั่น
แม่น
เฮาก็บ่เป็นคือเพิ่น
เพิ่งกินเนี่ย
เพิ่น
ซ่ามบักไง
เฮาเพิ่นก็ซ้ำในคือกัน
อ๋อ วันนี้กินแล้วปุ๊บก็ไปหาของหวานกินเนาะ
แม่นบ่
อืม
กินได้กินดี แซ่บแน่นอนนะ
บ่ได้สิว่าโตเลย คันข้อยได้มีส่วนร่วมเฮ็ดนะเมนูใดก็แซ่บ
บ่เคยมีแล้ว
อืม
มันบ่ขำนี่สอนสิเกลี้ยงกว่านี้เนาะ
แม่น แต่คนจีนเขายังกินได้ ข้าว คนจีนเขากินข้าว เขาก็เกลี้ยงคือกัน
แม่นบ่
ถ้าจะเก็บนะ
อืม
มีเฟรม
ดูเฟรม มา
อืม กุ้งเหรอ
คันเจอเมนูเส้นนี่ถืกใจค่ะจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะ
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ซุมผมได้นะครับ อยากเห็นซุมผมกินหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้ หรือว่าซุมผมเฮ็ดหยังผิดพลาดก็คอมเมนต์มาเตือนมาติได้ครับ ไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ไม่ข้ามสักคอมเมนต์
บ่อยาก
ฝากด้วย
แซ่บอีหลีติ เอ้า แซ่บ
แต่มันทันได้ผัดเนาะสู
จ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เบิดแล้วนะจ้า ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพ พลอยกับแนนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ